สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ถึงเหมืองแพร่แล้ว จะซื้อเบียร์ใช่ไหม ก็ต้องโทร โทรแล้วเขาจะมาส่ง ต้องไปรับตรงไหนวะ เดี๋ยวผมจะโทรสั่งเบียร์นะครับ
อ้าว ตอนนี้ไม่เอาเหรอ ไม่เอา
โอ้
คลาสสิกมาก
อันหนึ่งลุย อันหนึ่งดึง
ของผม ของผมแพ็คนึง